ทีนี้เจอปัญหาเยอะมาขนาดนี้ในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมองถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการแผ่นดินในมุมมองของท่านนะคะณเวลานี้เพราะเดี๋ยววันนั้นเราอาจจะเห็นมุมมองอีกเยอะแยะมากมายท่านมองยังไงบ้าง
คือที่ท่านอาจารย์วิทยวัฒน์ท่านได้กรุณา เล่าเนี่ยก็ปัญหาน่าจะเยอะแยะไปหมดอย่างโดยที่ผมไม่ต้องพูดนะ เพียงแต่ว่า ผมขออนุญาต เหมือนกับ ให้ข้อคิดไว้นิดนึงกันแล้วกันว่า
ค่ะ
หลักการของการกระจายอำนาจเนี่ยดีแน่นะดีแน่
อืม
นะแต่การกระจายอำนาจเนี่ย พื้นฐานสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าการที่จะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้
อืม
นะการมีรายได้การมีงบประมาณ
ครับ
การที่จะสามารถบริหารจัดการได้ในอดีตประเทศเราก็เลยยึดหลักที่ว่า ให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเจริญ เป็นชุมชนเมือง ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก
อืม
นะคือขนาดของพื้นที่เนี่ยไม่ใหญ่มากแต่วิวัฒนาการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็เต็มพื้นที่ในรูปแบบของอบจ.ในรูปแบบของเทศบาล รูปแบบของอบต.นะแล้วก็รูปแบบพิเศษคือกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยา
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่เหมือนแม่ฮ่องสอน
อืม
กรุงเทพมหานครก็ไม่เหมือน ยะลาไม่เหมือนนราธิวาสนะเพราะนั้นเนี่ย ผมถึงกราบขอบพระคุณทาง ท่านประธาน กรรมาธิการที่ท่านได้กรุณาจัดให้มีเวทีสัมมนา แล้วก็ควรจะมีบ่อยๆด้วย
อืม
นะครับเพราะว่า <laughs> ไอ้การพูดคุยกันวันสองวันเนี่ยนะหนสองหนเนี่ยมันอาจจะไม่รอบด้าน
อืม
แต่ละคนก็มี มุมมองมีทัศนคติของตัวเองดังนั้นเนี่ยคราวนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยถึงสนับสนุนให้
อืม
คนสามารถเข้าถึง
ถึง
การสัมมนาเนี่ยอย่างเต็มที่
ครับ
ค่ะ
ที่อำเภอ878อำเภอเนี่ย
ครับ
ก็ให้ท่านนายอำเภอเนี่ยเชิญชวน ทุกภาคส่วนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเชิญเฉพาะ ข้าราชการหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.อะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกคนไปร่วมได้
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ช่วยกัน ในการรับรู้รับฟังแล้วก็เสนอข้อคิดเห็นอะไรต่างๆในแง่ของความเดือดร้อนความต้องการเนี่ยไม่ต้องรอวันสัมมนานะใช้ช่องทางของ
ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรม
อ่า
1567 ได้24ชั่วโมงนะแล้วก็ไม่เสียเงินเสียสตังค์อะไรนะครับข้อมูลข้อความทุกอันเนี่ยจะต้องถูก
ดีเลย ค่ะ ค่ะ
เสนอมาที่ กระทรวงมหาดไทยทั้งหมดนะทั้งที่แก้ไขเองได้โดยพื้นที่แล้วก็แก้ไขไม่ได้โดยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเราจะ มีการมอนิเตอร์กันนะครับแล้วก็ ส่วนที่ สำคัญที่สุดก็คือว่า เราก็อยู่ใน บ้านเมืองเราก็คนไทยด้วยกัน
ครับ
ก็ช่วยกันค่อยๆคุยกันนะค่อยๆหาข้อสรุปนะครับ การหักพระนะด้วยเข่าเนี่ย ไม่มีผลดีนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า อย่างบอกอยู่ๆวันดีคืนดีบอกข้าราชการบำนาญเป็นภาระของสังคมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ฮะนะเพราะนั้นเนี่ย เรื่องราวเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย ก็เวทีที่เราจะได้ พูดคุยกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะ